รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนสิงหาคมปี 2023 จะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าแต่ละอันดับเนี่ยไม่ได้มีมือถือแค่รุ่นเดียวนะครับ บางอันดับอาจจะมีมากกว่า 1 รุ่นก็ได้ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream Up Let's go โอเค เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับ กับ Tecno POVA 5 ตัวนี้เป็นตัว LTE นะครับ ไม่ใช่ Tecno POVA 5G นะครับ โดยรุ่นนี้สเปคนะครับจะให้ขนาดหน้าจอมา 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ครับ ค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G99 นะครับ รองรับเป็น LTE ปกตินะฮะ กล้องหลังจะให้มา 2 ตัวนะครับ ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ depth sensor อีก 0.08 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 2K 30 frame rate นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอด้วยนะฮะ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับผมก็เคยทำรีวิวไว้แล้วใครที่ยังไม่เคยดูก็กดดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนเลยนะฮะ โดยรวมตัวนี้เนี่ยจากที่ผมใช้งานมานะครับจะเหมาะมากๆกับคนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบมือถือที่แบตอึดๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตอึดถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ เล่นเกมได้ยาวๆลื่นๆ ใครที่แบบว่าอยากจะได้มือถือใน rate ราคานี้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ครับ storage 128 ครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยของเริ่มขาดตลาดแล้วเพราะว่าขายดีมากๆนะครับ ราคานี้บอกได้เลยว่าหาตัวจับได้ยาก จริง ๆ เดือนที่แล้วผมก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าแอบจิกมานิดนึงเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยรุ่นที่น่าสนใจผมมองว่า Tecno POVA 5 เนี่ยยังคงน่าสนใจและยังสามารถใช้งานต่อไปได้อยู่นะครับ มาดูอันที่อันดับถัดมานะครับกับ infinix Hot 30 5G ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับไม่ใช่ Note 30 นะ เป็นตัว Hot 30 นะครับ โดยรุ่นนี้สเปคจะให้ขนาดหน้าจอมา 6.78 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ครับ ค่า refresh rate 120 Hz รองรับการกันน้ำแบบกระเซ็นที่ IP53 ด้วยนะฮะ ในด้านของการทำงานเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 6020 นะครับ ตัวนี้รองรับเครือข่าย 5G นะครับ ในเรื่องของกล้องครับ จะให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับ ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ depth sensor 0.08 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 2K 30 frame rate โอ้สเปคกล้องเนี่ยเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยแต่คนละรุ่นกันนะครับลำโพงตัวนี้เป็นแบบสเตอริโอด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ โดยรุ่นนี้นะครับ Hot เนี่ยก็ถือว่าเป็นตระกูลแบบว่าราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากของ Infinix จริงๆ รุ่นนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับ ปุ่มตัว i นะฮะไม่รู้ว่าฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ชี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นมือถือที่ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันก็คงจะเฉยๆนะครับ แต่พอใช้งานไปจริงๆเนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับราคาเขามากแถมอีกอย่างนะครับสามารถใช้งาน 5G ได้ด้วยนะฮะ เรื่องของราคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือถือความจุที่ RAM 8 GB นะครับ storage 128 จริงๆ มัน Dynamic RAM ได้นะครับ แต่ว่าเราจะพูด RAM เพียวๆนะฮะ ราคาเครื่องศูนย์จะอยู่ที่ 6,499 บาทนะครับผมมองว่าคือมือถือ 5G ทุกวันนี้มันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับจริงๆราคา 6,000 กว่าบาทเนี่ยก็สามารถใช้งาน 5G ได้แล้วถือว่าคุ้มมากนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อหรือว่าลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับอันดับถัดมานะครับยกมาทั้งซีรีส์เลยนะครับนั่นก็คือ realme 11 Pro Series นะครับก็ยกมาอีกแล้วเพราะว่ามันยังน่าสนใจอยู่นะครับในเดือนนี้ก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับจริงๆมันมี 2 รุ่นนะครับก็คือ realme 11 Pro แล้วก็ realme 11 Pro Plus นะครับขอพูดควบไปทั้ง 2 รุ่นเลยนะโดยทั้งคู่ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันครับ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus เหมือนกันอีกด้วยนะครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED เหมือนกันค่า refresh rate หน้าจอ 120 Hz เหมือนกันอีกด้วยนะครับในด้านของการทำงานหรือว่าชิปเซ็ตก็เลือกใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับนั่นก็คือ MediaTek Dimensity 7050 นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย 5G เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องของกล้องอันนี้แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเริ่มในฝั่งของ realme 11 Pro ธรรมดาก่อนนะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับตัว main หลัก 100 ล้านพิกเซลนะครับกันสั่น OIS ด้วยนะบวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 16 ล้านพิกเซลส่วนในฝั่งของเจ้าตัว realme 11 Pro Plus นะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลครับเป็นกันสั่น OIS ด้วยบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซลกันเลยนะฮะโดยทั้งคู่ก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับที่ให้มานะส่วนแบตเตอรี่ให้ความจุมาเท่ากันนะครับก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับส่วนชาร์จเร็วแตกต่างกันนะครับ realme 11 Pro ธรรมดาให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 67 วัตต์นะครับแต่ว่า realme 11 Pro Plus เนี่ยให้มาถึง 100 วัตต์กันเลยนะครับความต่างของ 2 รุ่นนี้จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในมือผมเนี่ยผมเคยใช้ realme 11 Pro นะครับตัวธรรมดาเดี๋ยวถือให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปรีวิวเพราะว่าแบบว่าตารางแน่นเหลือเกินนะครับคือจริงๆตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็สาธยายได้ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเล่นเกมก็ลื่นๆนะครับดูสื่อดูคอนเทนต์สบายๆชิลๆนะครับส่วนเรื่องของกล้องเองก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัว 11 Pro Plus เนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อนก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าประมาณไหนนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยผมมองว่าเรื่องของความละเอียดเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าความละเอียดเยอะกว่าแล้วก็ชาร์จเร็วได้เยอะกว่านะครับมาดูในเรื่องของราคากันดีกว่าครับ realme 11 Pro ธรรมดาตัวนี้นะครับความจุก็จะเป็น RAM 8 GB ครับ Storage 256 GB เลย ราคาจะอยู่ที่ 12,999 บาทนั่นเองนะฮะส่วนในฝั่งของ realme 11 Pro Plus นะครับตัวนี้จะเป็นความจุที่ RAM 12 GB เลย Storage เป็น 256 นะครับราคาเปิดมาที่ 15,999 บาทนะครับราคาต่างกันประมาณ 3,000 บาท ได้กล้องความละเอียดเพิ่มขึ้นความจุเพิ่มขึ้นชาร์จเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมต้องลองชั่งใจดูนะครับว่าแบบไหนคุ้มกว่าแต่สำหรับผมเนี่ย 11 Pro ธรรมดาก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับอันดับนี้ก็ไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวนะครับนั่นก็คือ Oppo Reno 10 Series เลยนะครับโดย Oppo Reno 10 Series เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมาเนาะแล้วก็มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันเนาะๆนะครับมี Reno 10 นะครับ Reno 10 Pro นะครับแล้วก็ Reno 10 Pro Plus 3 รุ่นจุกๆเลยนะครับเรื่องของหน้าจอนะครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับเพราะว่าจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วเกือบเหมือนกันนะครับแต่ว่า Reno 10 Pro Plus นะครับจะให้มา 6.74 นิ้วนะครับก็จะใหญ่กว่า 0.04 นิ้วนิดหน่อยนะครับแต่ก็โดยรวมๆแล้วก็ประมาณ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดนะครับในฝั่งของ Reno 10 กับ Reno 10 Pro จะเป็น Full HD Plus นะครับแต่ว่าในฝั่งของ Reno 10 Pro Plus เนี่ยตัวนี้จะเป็นเกือบเกือบ 2K Plus นะครับเกือบเกือบ 4K เลยนะฮะส่วน panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นครับค่า refresh rate 120 Hz เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับเรื่องการใช้งานอันนี้แตกต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่าในฝั่งของ Reno 10 ธรรมดาเลือกใช้เป็น Dimensity 7050 นะครับในฝั่งของ Reno 10 Pro เลือกใช้เป็น Snapdragon 778G 5G นะครับส่วนในฝั่งของ Reno 10 Pro Plus เลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับทั้ง 3 รุ่นนี้รองรับเครือข่าย 5G เหมือนกันนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพก็ตามระดับนะครับตามเลเวลตามราคานั่นเอง เรื่องของกล้องก็แตกต่างกันนะครับเอาไล่ทีละรุ่นเลยนะครับ Reno 10 ธรรมดานะครับรุ่นนี้เลือกใช้กล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็ telephoto อีก 32 ล้านพิกเซลนะครับในฝั่งของ Reno 10 Pro นะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลักจะเป็น 50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็ telephoto อีก 32 ล้านพิกเซลนะครับกันสั่น OIS เนี่ยมีเฉพาะ Reno 10 Pro แล้วก็ Reno 10 Pro Plus นะครับในฝั่งของ Reno 10 Pro Plus นะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลักนะครับ Reno 10 Pro Plus จะเป็น 50 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Periscope Telephoto อีก 64 ล้านพิกเซลนะครับโดยทั้ง 3 รุ่นสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K นะครับโดย Reno 10 แล้วก็ Reno 10 Pro เนี่ยจะเป็น 30 เฟรมนะครับแต่ว่าในฝั่ง Reno 10 Pro Plus จะเป็น 60 frame rate นั่นเอง กล้องหน้าทั้ง 3 รุ่นให้มาเป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือ 32 ล้านพิกเซลนะครับเรื่องของลำโพงนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงคู่นะครับแต่ว่าสเตอริโอเนี่ยจะมีแค่ Reno 10 ธรรมดากับ Reno 10 Pro Plus นะครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาแตกต่างกันนะครับเริ่มต้นจาก Reno 10 ธรรมดานะครับ Reno 10 นะครับจะให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะครับ Reno 10 Pro นะครับให้ความจุมา 4,600 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับแล้วก็ Reno 10 Pro Plus นะครับให้ความจุมา 4,700 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 100 วัตต์นะครับทั้ง 3 รุ่นนี้ผมเคยใช้เฉพาะ Reno 10 5G ธรรมดานะครับแล้วก็ทำคลิปรีวิวไว้ด้วย ใครยังไม่ได้ไปดูไปดูได้นะครับผมซึ่ง Reno 10 Pro แล้วก็ Reno 10 Pro Plus เนี่ยอันนี้ผมยังไม่เคยใช้มาก่อนแต่ดูจากสเปคแล้วเนี่ยก็จะอัพในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับเรื่องของกล้องนะครับแตกต่างกันแน่นอน แล้วก็จะเป็นเรื่องของลำโพงแล้วก็แบตเตอรี่แตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าสเปคมันแตกต่างกันนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยก็ต้องไล่ระดับตามราคาเลยนะครับ Reno 10 เนี่ยก็อาจจะได้ชาร์จเร็วน้อยหน่อยแต่ผมว่า 67 วัตต์ใน rate ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องของราคากันดีกว่าครับเริ่มต้นจาก Reno 10 5G นะครับโดยรุ่นนี้ให้ความจุมา RAM 8 GB ครับ Storage 256 ราคาเปิดมาจะอยู่ที่ 33,990 บาทนะครับซึ่ง gen นี้เนี่ยก็จะเปิดตัวได้ถูกกว่า gen ที่แล้วนิดหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่นิดหน่อยหรอกเยอะเลยนะครับส่วน Reno 10 Pro นะครับตัวนี้จะเป็นความจุที่ RAM 12 GB เลย Storage จะเป็น 256 ครับราคาเปิดมา 17,990 บาทนะครับราคาก็ขยับขึ้นตามสเปคนั่นเองนะครับส่วน Reno 10 Pro Plus นะครับตัวนี้จะเป็นความจุที่ RAM นะครับ12 GB เหมือนกัน Storage จะเป็น 256 นะครับราคาเปิดตัวมา 27,990 บาทนะครับเรียกได้ว่าราคานี้เนี่ยเกือบจะเป็นเรือธงนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เรือธงนะซีรีส์ของ Oppo เรือธงก็จะเป็นพวก Find X อะไรประมาณนี้นะครับ Reno เนี่ยจะเป็นแบบว่า gen กลางๆนะครับไปถึง gen สูงๆเลยนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip 5 นั่นเอง โดยรุ่นนี้นะครับผมก็จะพูดหน้าจอด้านในก่อนตอนที่กางออกมานะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็น Full HD Plus นะครับ panel หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate 120 Hz นะครับส่วนในฝั่งของหน้าจอที่เป็นด้านหน้านะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 3.4 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยมันจะเป็น HD Plus นะ panel หน้าจอจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus 2 ด้วยนะครับด้านหลังนะด้านที่แบบว่าเป็นจอแสดงผลด้านนอก ซึ่งรอบนี้จอใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับเรื่องของการทำงานนะครับตัวนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็นตัวแรงสุดนะครับในยุคปัจจุบันนะก็คือ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับรองรับเครือข่าย 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับตัว main หลัก 12 ล้านพิกเซลเป็นกันสั่น OIS นะครับแล้วก็บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 10 ล้านพิกเซลครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 60 frame rate นะครับลำโพงจะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอด้วยนะครับตัวนี้นะครับรองรับการกันน้ำนะครับที่ IPX8 นะครับตัวนี้ไม่ได้กันฝุ่นนะเพราะว่ามันเป็นมือถือพับได้นะครับดังนั้นการกันฝุ่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับลืมบอกไปนะครับกล้องหน้าของเขานะครับไม่ใช่กล้องหน้าแบบธรรมดาทั่วไปเพราะว่าเป็นกล้องหน้าแบบใต้จอนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้จะให้ความจุมาที่ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยผมเคยจับแล้วก็ใช้งานมาประมาณนึงแล้วนะครับแล้วก็จริงๆซีรีส์นี้เนี่ยมันจะเปิดตัวมาพร้อมกับตัว Fold 5 แล้วก็คือตัวที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับแต่ว่าที่ไม่ได้เอามาเนี่ยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าระหว่าง Z Flip 4 กับ Z Flip 5 เนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่า Z Fold 5 กับ Z Fold 4 เนี่ยมันอาจจะต่างกันไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าผมเลือกเป็นตัวเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าราคาของ Z Fold 5 ที่อยู่ในมือผมเนี่ยราคาแอบแรงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ Z Flip ก็ราคาแรงด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็ราคาแรงพอๆกันนะครับแต่ว่าความน่าสนใจที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Z Flip 5 เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะกว่ามันได้อะไรที่อัพเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่านะครับเพราะว่าจอด้านนอกของเขาเนี่ยสามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Google Map ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเผลอๆเล่นเกมได้ด้วยนะครับแต่ต้องรออัปเดตจริงๆช่วงนี้น่าจะอัปเดตได้แล้วนะครับเพราะว่าทาง Samsung แจ้งมาว่าวันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับจะสามารถอัปเดตให้จอด้านนอกสามารถเล่นอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นก็จะเป็นข้อดีของ Z Flip 5 นั่นเองแล้วก็บานพับแข็งแรงนะครับใครที่กังวลว่าเฮ้ยบานพับมันจะพังเร็วหรือเปล่ารอบนี้บอกได้เลยว่าแข็งแรงกว่าเดิมนะครับดูจาก Z Fold 5 ก็ได้ครับผมถืออยู่ในมือเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ดีมากนะครับส่วนตัวผมชอบด้วยนะครับมาพูดถึงราคากันดีกว่านะครับราคาเริ่มต้นของเจ้าตัว Z Flip 5 นะครับก็จะเป็น RAM 8 GB Storage 256 ครับเปิดมาที่ราคา 59,900 บาทนะครับราคาแรงกว่า gen เดิมประมาณนึงเลยแน่นอนครับเพราะว่าวัสดุเอยชิปเอยก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่แหละฮะก็คือทั้งหมดของรวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2023 แต่ละอันดับเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อสังเกตแตกต่างกันออกไปนะครับคุณผู้ชมชอบรุ่นไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าแต่ละอันดับเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวนะครับบางอันดับเนี่ยก็จะมีแบบ 2 รุ่น 3 รุ่นเป็นซีรีส์เลยก็มีเหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้กดเข้าไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยนะครับฝากติดตามแพลตฟอร์มอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ก็จะเป็นผลดีกับคุณผู้ชมเช่นกันเพราะว่าคอนเทนต์แต่ละแพลตฟอร์มก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนและกัน